เอาเนี่ย
สบายดีน้องวิ
สบายดีพี่น้อง
เมื่อยบ่ลูก ย่างมาฮอดเมื่อยเลย บ่มีแห้งคุดเลยบ่ลูก ตอนนี้นะมา ฮอดน้องแมงซอนแล้วพี่น้อง มาขุดแมงซอน บายดีมีผู้
สบายดีพี่น้อง
แพนด้า บ่มีหูมันบ่มีควายมันได้ลูกอะ ควายมันเป็นกระจุยกระจุย
ว่ามันเป็นจริงมันบอก
เท่านุ่นสบายดีเท่านุ่น
เฮาคือบ่เห็นได้จักโตอะ
นำทีมโดยเท่านุ่นพี่น้อง เป็นหัวหน้านำทีมพามาขุดแมงซอนในเมื่อนี้เนาะ ก็พาตั้งแต่ตกปีนี้มายังบ่ได้มาขุดจักเถื่อ หากสิมาปีนี้เนาะ
นี่ก็ ไป
เอาในห้องเอา เอาในห้องแต่มาเมื่อนี่ก็มีสหายมานำ สองแม่ลูก ไอ้เฮ็ดหยังกระจุกกระจุยอยู่ สิได้กบบ่จักเนาะ พี่ตาสิได้กบแท้ทุก พี่ตาสิได้กบแต่เฮ็ดจุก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 แต่อัน บ่ลูก ตาได้กบแท้ลูก ฮะ โอ้ ทรงคือสิได้กบแท้ ลูกก็ได้ มานได้เพิ่นมานกบแท้ได้นี่ ก็บ่ขวัดรถลูก อ่ะ มีกบก็ขวัดแล้วนะ อย่างมาฮอดน้องวิอร่อยเลย <coughs> ถนุ่นได้ยักโตเลย ได้สองเลยถนุ่นนะก็ได้สอง มาขุดเบิ่งอันนี้ก่อน ขุดเบิ่งกบก็เฮ็ดหยังก่อน เธอจะทำอะไรหรือน้องวิ นะน้องวิ เมื่อยติลูก ผู้เสียงคนมา แกะบ่ถือแล้วนะ แกะดีๆนั่งก็ลงแกะดีๆเฮาก็ย่างมาแต่หน้าโมงสดที่สว่างสอนน้องซิโน่พี่น้อง ก็เมื่อยติเนาะ เศร้าติเนาะพี่น้อง เมื่อย น้องวิก็มีผู้เหยียบอ่ะเหยียบลูกได้ยักโตลูกเจ้าเหยียบนะ หึ บ่เห็นขึ้นเลยบ่ การเหยียบว่าแมงซ่อนแม่นเหยียบแบบนี้เนาะเฮาขุดขุดขุดแล้วบางๆแล้วก็ตักน้ำใส่แล้วก็เหยียบเนาะ เด้น่ะมีมันแล่นมาในเกิบนะอุ้ยนั่นเกิบน้องวีข้างนี้ลูกปิดเบิ่งดูปลดเบิ่งดูบ่เนาะบ่แม่นซ้ำ
แม่งตัว เป็น
เฮาบ่ได้ตักน้ำถอกนะ
อ้ามไปเอาเสียงจะเลย กำลังเหยียบต้มอยู่
ตักน้ำ ก็บ่ขึ้นเนาะหรือเราต้องตักน้ำใส่หลายๆ
อืมเอามาอีกนะ
เฮาบ่ได้ถือขู่มาบ่เห็นน่ะเราสิไป
ได้แล้วหนึ่งสอง
เออสิไปเบิ่งคนขุดก่อนบัดนี้เขาเจ้าขุดแบบใดอ้าโธ่
เคยเขียนจะเถื่อ
ไผ
เศร้าหวยนี่แหละ
หลายโตละหมานอยู่บ่ฮะ
แต่เจ้าอยู่ทำ
เออเจ้ามาขุดคู่มือบ่ขุดน้ำหูบ่
ทำเยอะแล้วเนี่ย
เออเดี๋ยวได้อยู่นะโอ้ยเฮาก็สิขุดก่อนบาดคือเราก็ได้อยู่ว่าตักน้ำให้เด็กน้อยเหยียบเอออ่า
เขาไปเหยียบถ้าจะหัก
เอาเอายามันข้างล่างเลยล่างแต่แขกกันเลยบ่เห็น
ก่อนช่วยพับมาก่อน ลงว่างว่าง
เออ
ทำจะได้ไหม
อืมหัวสิได้พี่น้องเอ้ยมึงนะหัวมันซ้อนเด้ตัวนั้นเด็ดนี่ตัวนึงหัวมันเพื่อสิได้ขุดจนเจ็บแขนไม่รู้นะอันนี้ของถนนปีทองมาให้เบิ่งนะถนนมันตุ้ยตุ้ยว่าถนนสิพอสวยเลยเอาสู่ถนนบ่ได้แล้วนั่นนี่แลกมือแลกมือนี่
ตามไผ่ไผ่เพื่อน
เหนียวอยู่แถวนี่
เงี้ยวกันเงี้ยว ได้อะ
คือสิบ่ได้เต็มของดอกพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ มือเริ่มแตกแล้วมือข่อยนะ พอขุดเสียมร้ายมือข่อยกำลังสิแตก กำลังเก็บมือปาปา น้องวีจะบอกกินมาบังขลามนะเขากับแพน
มันมีหมดถั่ว ให้อีกโมงถั่ว
ข่อย
โอ้ย
มาเด้อพี่น้อง
ปิ้งไก่นะ
กินบังขลาม
ใส่ซีอิ๊ว
ผักกับในถนน พันดามือนี้มาจากคน
ค่ะ
หืม มาหาคนบ่
แม่แม่
หืม
เห็นนะ
มาผักเมื่อยใช้ของไม่ได้ขึ้นมาอ้างนะ
ของแม่ได้ให้เอาแม่เอาใหม่ยังเลยที่ไม่
ได้ไปดีกว่า
ไม่ปิ้งหมูให้เอาแม่แม่
เพื่อคะแนนได้
มันใช้เท่านุ่นเด้
แม่เอาใหม่ปิ้ง แม่
อ๋อเท่านุ่นน่ะได้พ่อขัวแล้วเด้นี่
จะเอา
หยุดหยุดจะพาเอาลง
เท่านู้นเท่านู้นเอากาบหอยตะกับ
เนาะ ได้พ่อขัวแล้วเท่านุ่นนะ
เท่านู้นเอามา
ขุดอีกต่อไปหนึ่งแมนทีแหละ
ของเฮา
เท่านู้น เท่านู้น เอาเท่านู้นเอาไม้กาบหอยเหรอ
นี่ของเฮาพี่น้อง
ใช่
นั่นแล้วก็ไม้ไม้ปิ้งนะ
โมเห็นโมเห็น
ของเฮาก็ได้อยู่
อยู่ทางหลังนั่น
เนาะ
นี่ก็เอาหาเลย
อืมเอออันนั้นแหละของเพิ่น
ก็ไม่
มาพักเมื่อยพี่น้องแต่ก็ได้มือเริ่มแตกแล้วได้มือข่อยนะ
ไม่ ไม่
มือเจ้าได้เท่านั้น
ไปทางนู้นไม่
มือจะแตกแล้วแต่ว่านนี่ เจ้าบ่เจ็บบ่ ของข่อยกำลังเริ่มแตก
ไปทางนู้นแล้วก็ไม่
โอ้ยไปยังในบ้านนี่
ดิ มือกำลังเริ่มแดงเริ่มแตกขึ้นมา
ไม่ ไม่ปีเสียหมูนั่นนะ
ต้องบ่แตกแล้วเขาจะ
แม่ไม่
บ่มือพง ฟุดเสียมร้ายละมือพงนั่นมันแตก บ่แม่นว่าผิวแห้งน่ะแตก อืม บ้านนั้นมาขุดอยู่แคมฝั่งนี้เนาะ
แม่ พี่อ้อมเลยแต่
แนมบ่เห็นแต่เขียดเขาเจ้า
อีแม่อ้อม
ลวกกบกินเบ็ดบ่คือดินแด้วๆอยู่ นะแนมไปเห็นนะเด้นั่นนี่หรือว่าเขาใส่เขียดล่อปลาบ่นั่นน่ะ เขียดโม่ใด อืม
ไม่ใช่ไม่ใช่
น้องวีเจ้าเอิ้นข่อยหยัง
เอาไม่เสียหมูแม่
เจ้าไว้ในไสลูก
ไว้ในรังไว้ทางนู้น
เออล้างไปทางนู้น ห้องอยู่ไวๆพี่น้องเอ้ย
ไม่ใช่
เฮาก็บ่ได้แนมเบิ่งเออเออเออนั่นแหละ
โอ้ย
เว้าหลิน
เสียงนาง
อืม
เนี่ยไก่
บ่ได้มาขุดใกล้เด้นี่
มีตัวใดบ่บ่บ่มีมักถั่ว
บ่มี เฮามาเอามักถั่วบ่อยากก็เก็บมักถั่วให้เท่านั้นนะ มันก็แซ่บเนาะเท่านั้น มานี่เฮาบ่ได้ มาใกล้เด้นี่นะ
มาไกล
อยากไปทางอยากไปเบิ้ง
เฮามาแต่หน้าโมงพุ่นเด้อพี่น้อง
ถ้าน้องไปไหนหัวหัว
ซอดหน้าของไผ่เด้อพี่น้องนี่นะ
หัวปลา หัวปลาหัวปลา
ไล่
อันนี้นะน้องหน้าของไผ่สีสว่างเนาะ
ไปทางโน้นหัวปลา
มึงนั่งมึง มึงอย่าไปไหนเลย
นี่เป็นพายเขาเจ้าตั้นน้ำมาให้งัวควายเนาะ
อ้าหัวซ้าย
เฮามาขุดแมงซอนนี่
มันขลำเจ้า
ย่างมามื้อเช้าเนี่ยจนว่า ปวด จนมึนขานะย่างไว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 ใส่ไวไวมาเนาะ
ถ้ากันกินอยู่นี่
ของแม่ได้อันนี้ลูก
แต่ของเฮามันหายไป
เมื่อยแล้วพี่น้องวันนี้เมื่อยแล้วนะแล้วใช้ถนนของเจ้าให้เบิ่งนี่ ได้ลายเติบเด้อถนนเพิ่น สะเล่าเบิ่งดู
มีอันนี้ถือถือเนี่ยล่ะ
เอามือเจ้าสะเล่าเบิ่งดู
นี่
จะบอกแล้วน้ำบ่เบิดกระเททิ่มนะ
โอ้ยข่อยยังทันละกินนะ
ถนน
เคยกินเบิดเลย
อย่าง <laughs> เร็วเร็วเร็ว
เอาสะเล่าสะเล่า
น้ำ
อืม
น้ำข่อย
มีถ้วยสองถ้วยเนาะนะ ลงเลยนี่มันจะบ่หมดบ่ ให้ของแพน ของแพนก็ได้ถ้วยหนึ่งแพน
ไม่ใช่เจ้า
ลูกค้าง
ไปเบิ้ง
เอาก็ย่างไว้เบิ่ง เมื่อไรพี่น้องเอ้ย
มี
ขั้นมากก็เถอะนะ
มาถือเอาแม่มาเนี่ย เสียมด้ามเสียมนะมาให้เอ้ยถือ
มาแล้วมาใส่ของเขาเด้อ เออใส่กระตาเขา เด้ของข่อยค่ะ
โอ้ย
นี่เอา
ไม่เป็นถ้วย
เด้ของข่อยก็ได้เคียนนั่น พอได้กินอยู่เนาะข่อยก็ได้ ใส่กระตา
มันอยากเย็น
เอากระอันนั้นตี้กระติกนะมันจังลงเออ โอเคข่อยก็สิมา
บ้านบ้าน
เมื่อบัดนี้
ได้ตะกี้พ่อ ได้ประมาณสิบเอ็ดโตมึงอ่ะ
ไปลูกเมื่อปะ
ที่ผ่าน
ไปเมื่อบัดนี้
สี่โต อี
เมื่อพี่น้องเอ้ยน้องมันนะคงไป ต่อสีสว่างเลยคนมีแต่มอนคนเหยียบแมงซ่อนได้เนี่ยนะ เขาจะเอามาเอาตอนหัวปีนะตอนเกี่ยวเขาแล้วนะ จนว่า ได้พูละกะ ขู่พูละกะตาพูละเขาจะเอามาเอานะ นี่แมนเบิดเขาจะเอาเหยียบอันนี้นะ มีแต่เขาจะเอาเหยียบเอา เอามาเอาขุดเอามันเบิดฤดูกาลเหยียบแล้วจนขุดเอา สำหรับคลิปนี้เราสิขอลาลงก่อนเนาะ เมื่อก่อนบัดนี้ พ้อกันในคลิปต่อไปเนาะ น้องวิให้กินข้าวย่างตามทาง ระวังหมาย่างเด้อลูก